안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตกันดีกว่าครับ เรื่องราวของลิซ่าลลิสามโนบาล สาวน้อยมหัศจรรย์สุดปังตัว queen ตัวมัมตัวแม่ คนที่เลิศที่สุดเจ้าของ Follow ไอ จี หนึ่งร้อย ล้าน follower คนแรกของประเทศไทย คนแรกของวงการ K-pop สโลแกนความปังของลิซ่าเนี่ยพูดให้ยาวเหยียดกว่านี้ก็ยังไม่หมดนะครับ ดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยกับเรื่องราวที่เราเนี่ยหยิบมาแชร์กันดีกว่า เรื่องนี้นะครับความคิดเห็นของแม่เกาหลังจากที่ลิซ่าเนี่ย ไอ จี นะครับยอดฟอลทะลุ หนึ่งร้อย ล้านไปแล้ว แม่เกาเขาตั้งหัวข้อกระทู้กันอย่างมากมาย นี่เป็นกระทู้หนึ่งนะครับที่พูดถึงลิซ่าในแพนนั่นเองนะครับ แม่เกาเนี่ยก็ตั้งกระทู้เลยนะครับว่า Instagram ของลิซ่าที่มีผู้ติดตามในตอนนี้ทะลุ หนึ่งร้อย ล้านคนไปแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยก็มีทั้งแฟนคลับนะครับแล้วก็ชาวเน็ตเกาหลีเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลย หลายคอมเมนต์คือร่วมแสดงความยินดีนะครับทั้งบอกว่าลิซ่าเนี่ยเป็นคนที่เจ๋งมากๆ บางคนก็คอมเมนต์บอกว่าลิซ่านั้นเนี่ยคือที่สุดแล้วของ k-pop ในตอนนี้ยังไม่มีใครทำได้เลย น่าชื่นชมที่ลิซ่าเป็นคนที่เก่งและมีคนรักมากมาย บางคนก็บอกว่าลิซ่าเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะเมื่อเห็นยอดติดตามของตัวเองทะลุ หนึ่งร้อย ล้าน คงจะดีใจมากเลยหรือเปล่า หรือลิซ่าเนี่ยอาจจะแบบว่าชิลคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็บอกว่าต้องคารวะให้กับลิซ่าเลยทำไมถึงมีเสน่ห์ได้ขนาดนี้ รวมไปถึงยังมีคอมเมนต์ที่บอกว่าลิซ่าเนี่ยจะหยุดเลิศถึงเมื่อไหร่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทุกอย่างคือกำลังพุ่งพุ่งพุ่งเหมือนเป็นปีทองนะครับเขาก็บอกว่าลิซ่าเนี่ยจะหยุดปังอีกเมื่อไหร่เพราะว่ายังไม่เห็นวี่แววเลยว่าจะหยุดปัง แม่เก่าที่รักลิซ่าเนี่ยเขาได้อวยปุ๊บเขาอวยจัดเต็มเลยนะครับอวยสุดไม่สนอะไรทั้งนั้น แต่ว่านั่นแหละนะครับคนที่อวยก็มีคนที่ไม่อวยก็มานะครับแถมยังมาแซะลิซ่าด้วยว่ายอด Follow ทะลุหนึ่งร้อยล้านแล้วยังไง ก็แค่ยอด follow เท่านั้นบางคน Follow เผลอๆลืมไปแล้วด้วยซ้ำและก็ยังมีนะครับที่บอกว่าฉันจะยินดีให้ก็ต่อเมื่อเจ้าของสถิตินี้คือคนเกาหลีที่อยู่ในวงการ k-pop ไม่ใช่คนต่างชาติ แถมยังมีที่บอกว่าลิซ่าเนี่ยมีคนมา follow ได้เยอะขนาดนี้เป็นเพราะว่าอยู่ใน Blackpink ถ้าไม่อยู่ Blackpink ตั้งแต่แรกไม่มีทางเลย นอกจากนั้นก็บอกว่าถ้าหากลิซ่าเนี่ยไม่ต่อสัญญาออกจากวงการ k-pop ไปอยู่อินเตอร์เนี่ยไม่มีทางหรอกที่จะดังแบบนี้ เพราะว่าเธอดังมาจาก k-pop โอ้โห ก็คือแบบโอ้โห รุนแรงเลยนะครับ บางคนเนี่ยก็คอมเมนต์เต็มที่มากจัดเต็มสุดเหมือนไม่รู้เลยว่าลิซ่าเนี่ยเขามีการันตีการันเตอร์อะไรมากมายขนาดไหนที่บอกว่าปังแน่นอน แต่ก็นั่นแหละนะครับ แม่เกาอีกจำนวนมากเลยก็ยังคงยินดีกับลิซ่าอยู่ ดังนั้นก็สิ้นสุดกันเพียงเท่านี้ดีกว่ากับเหล่าแอนตี้นะครับ เพราะว่าสถิติเนี่ยปังขนาดนี้แล้วก็ยังโจมตีได้ก็ปล่อยไปละกันนะครับทุกคน เดินหน้าฉลองต่อกับสถิติ ไอ จี ลิซ่ากันดีกว่า สองร้อย ล้านฟอลจะมาอีกทีเมื่อไหร่ต้องรอเชียร์นะครับ มากันต่อกับอีกหนึ่งเรื่องนะครับนั่นก็คือเรื่องของนักแสดงหญิงนะครับนักแสดงสาวสุดปังเลยชาวตุรกีที่โด่งดังจากบทนางเอกซีรีส์นะครับ Kingfisher อาฟราซาราโซกรูนั่นเองนะครับ สาวนักแสดงสุดปังชาวตุรกีคนนี้เนี่ยได้กดไลค์ให้กับลิซ่าแล้วก็คอมเมนต์ให้กับลิซ่าด้วยนะครับ เป็นอีโมติคอนหัวใจแล้วก็ข้อความภาษาอังกฤษว่า her นั่นเอง love her นะครับ บอกรักลิซ่ากันไปกลาง ไอ จี เลยทีเดียว แฟนๆเนี่ยก็บอกว่าโหคนสวยมาบอกรักคนสวยแบบนี้ลิซ่าต้องปังขนาดไหน ถึงตก fangirl สวยๆ ปังๆเนี่ยได้มากมายทั่วโลกแล้วก็จากหลากหลายวงการด้วย คนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่โดนลิซ่าตกไปเต็มๆเลย จนต้องมาบอกรักลิซ่ากลาง ไอ จี แบบนี้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลิซ่าที่เรานั้นเนี่ยนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันในคลิปนี้นะครับ เอาไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับ ใครคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ